คือน้องๆมาก็มาคลิป2นะมันบอกขอแก้มือนะไอ้เหี้ยบอกเอาตัวอะไรบอกมาไอ้เหี้ยแล้วแต่เลยเล่นฟอร์ไอ้เหี้ยเล่นตัวเหลี่ยมแน่นอนเอ้าคนจริงครับคนจริงเหี้ยอะไรมึงเล่นฟอร์เรนเหี้ยมันจะเอาฟอร์เรนมาเจออาดูอินเว้ยมันคิดสมองมันยาอ่อนแบบว่าไอ้เหี้ยไอ้ควายสมองปัญญาอ่อนแล้วไอ้เหี้ยเอาฟอร์เรนมาเจออาดูอินอ่ะไอ้เหี้ยก็เล่นตัวเหลี่ยมกูก็เล่นตัวเหลี่ยมกลับดิมันเล่นเหลี่ยมมาเราก็เล่นเหลี่ยมกลับนะครับน้องๆอ๋อไอ้เหี้ย เล่นล้อเลี้ยวแม่งเลยไหนวะล้อเลี้ยวอยู่ไหนวะหาตัวล้อเลี้ยวไม่เจอวะน้องล้อเลี้ยวแม่งอยู่ตรงไหนวะ เล่นล้อเลี้ยวแม่งเลยไอ้เหี้ยอยากเล่นตัวเหลี่ยมอยากเล่นตัวโกงใช่ไหมไอ้สัตว์ได้กูจัดให้ ชอบเล่นตัวโกงอ่ะได้พี่จัดให้เลยเล่นตัวโกงอ่ะ ไอ้เหี้ยจะเอาฟอร์เรนมาเจออารูอินโคตรปัญญาอ่อนเลยไอ้เหี้ยอยากแก้มือแต่เอาตัวคอกมาได้กูจัดให้ อ่ะ นะกูจัดให้เลย ตัวฟอร์เรนมันชนะล้อเลี้ยวนะถ้าใครเล่นเป็นอ่ะมันชนะล้อเลี้ยวนะครับ ถ้าใครไม่รู้พี่จะบอกให้ว่ามันตัวมันชนะล้อเลี้ยวนะ ไอ้เหี้ยชนะตัวชนะทางก็เดี๋ยวพี่เล่นให้ดูว่าตัวชนะทางก็พี่ก็จะสามารถสวนมันได้เหมือนกันนะ ชนะทางมาชนะทางกลับเว้ย ออกตัดเลือดดีกว่า ให้เราออกไปตัดเลือดนะ เฮ้ยตัดเลือดอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย บอกกูเหลี่ยมเอาแม่มึงไอ้ควายลาวไอ้เหี้ยโง่พ่อมึงเอาอาดูอินมาสู้ฟอร์เรนแม่มึงไอ้โง่ไอ้ลาวไอ้เหี้ยกระจอก เออเปล่าไอ้เหี้ย เหงือเปล่าไอ้เหี้ยลาว ยันแม่จะบอกว่าเล่นตัวอะไรก็ได้ไอ้เหี้ย เสือกเอาฟอร์เรนอาดูอินไอ้เหี้ยโง่มึงโง่เปล่าไอ้เหี้ยลาวไอ้เหี้ย แม่ง มันจะเอาอาดูอินมาสู้ฟอร์เรนเหี้ยอะไรได้มึงเออเปล่าไอ้เหี้ยลาว ไอ้เหี้ยอย่างคอก บอกร้องกูเหลี่ยม ไอ้เหี้ยลาว กูรู้อยู่แล้วว่ามึงต้องเอาฟอร์เรนมาไอ้เหี้ยอาดูอินมันเหี้ยอะไรสู้ฟอร์เรนได้โง่ มึงโง่ปะเนี่ยไอ้เหี้ยลาว กูไม่โดนมึงคิวหรอกไอ้เหี้ยเล่นโง่โง่มึงอะ ควาย เหี้ยโคตรปัญญาอ่อน แม่มึงสอนแล้วไงไอ้เหี้ยเล่นอาดูอินเอามาสู้ฟอร์เรนได้ ไอ้เหี้ยลาวไอ้ควาย กระจอก ยืนอยู่ในบ่อเลยไอ้เหี้ยลาว เอายังไง อ๋อไงเหี้ยลาวอ๋อ โอ้ยหนียังหมาไอ้เหี้ยกระจอก ฟอร์เรนแม่มึงอะหนีอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย เอายังไงไอ้เหี้ยลาวเอาไอ้เหี้ยโง่เอาไง ถ้าหนึ่งเดียวถ้าหนึ่งเดียวถ้าหนึ่งใส่มันอย่างเดียว ถ้าหนึ่งใส่มันอย่างเดียว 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 ไอ้เหี้ยลาวจัดเลยอะ ลำโง่จัดเลยอะ ไอ้เหี้ยลำลาวจัดเลยอะเอา ยังไงเอา เอาไอ้เหี้ยเล่นฟอร์เรนกระจอกจัดไอ้เล่นจริงๆมันเล่นได้แค่นี้พี่เอาอาดูอินมาตบมันก็ได้เลยเว้ย ไอ้เหี้ยเล่นฟอร์เรนโง่ๆได้แค่เนี้ย ยังไม่มีฝีมือเลยไอ้เหี้ยโง่ อ่าฮะ
นี่เป็นเพียงเสียง
เอายังไงเอาเอ้ยอติพลาดเอาอติพลาดเอาอติพลาดเอา อติพลาดเอา อติพลาดเอาอติพลาดเอา เอาป้อมแตกเอาป้อมแตกนะป้อมแตกนะเอาหนีป้อมแตกนะเอาหนีป้อมแตกนะเอาตีป้อมแม่งเลย ตีป้อมแม่งเลยน้องๆเอ้ยเราไม่มี damage ตีป้อมหรอกครับเรา ตีป้อมแม่งเลยตีป้อมแม่งเลยตีป้อมแม่งเลย ตีป้อมแม่งเลย ถ้าหนึ่งใส่มันเรื่อยๆนะครับถ้าหนึ่งใส่มันเจ็บๆนะ ถ้าหนึ่งใส่มันเจ็บๆเรื่อยๆนะครับไอ้คอกตัวเนี้ย ไม่ต้องรีบแล้วเรากดอัตโนมัติท่าหนึ่งก็ได้นะเว้ยเราไม่ต้องรีบเลย เรากดอัตโนมัติท่าหนึ่งก็ได้เราไม่ต้องกดเล็งก็ได้ ไม่ต้องกดเล็งก็ได้ เรากดเล็งก็ได้เอา ยังไง ไอ้อย่าโดนนะเว้ยไอ้มันบวกกับพี่มันก็ชนะด้วยเพราะว่าพี่มันไม่มีท่าสองแล้วไง พี่ไม่มีท่าสองแล้วไงน้องๆคือพี่มันไม่มีท่าสองเว้ย คือมันไม่รู้เว้ยว่าพี่ไม่มีท่าสองอ่ะถ้าท่าสองพลาดมันก็คือจบเลยนะเว้ยรอเลี้ยวอ่ะ skill โคตรนานเลยนะ
ป้องผู้ศรัทธา
คือถ้าสองพลาดคือ skill โคตรนานเลยนะรอเลี้ยวอ่ะ เห็นปะ คือท่าหนึ่งต้องท่าหนึ่งโดนเรื่อยๆอ่ะ เห็นไหม ถ้าสองพลาดคือโคตรนานเลยเอ้ยไอ้เหี้ยเล่นโง่อยู่เลยไอ้เหี้ยเอ้ยมันเล่นโง่จริงเลยเว้ย น้องๆไอ้เหี้ยฟอร์เรนอ่ะฟอร์เรนมันเล่นโง่จริงเลยเว้ยจริงๆเอาจริงจากใจเลยมันเล่นโง่นะเว้ยฟอร์เรนอ่ะ เล่นอย่างโง่เลยไอ้เหี้ยจริงๆพี่อาร์ดูอินมาก็ตบมันได้นะเว้ย จริงๆมันเล่นโง่จริงนะฟอร์เรนอ่ะ พี่เอาอาร์ดูอินมาก็ตบมันได้นะเว้ยเอ้ยกระบอกอีกแล้วไอ้เหี้ยยืนกดเลนอีกแล้วไอ้เหี้ยบอกเก่งไอ้ควาย เล่นโง่ๆอยู่เลยไอ้เหี้ยดูดิ ยืนแต่ในบ่อเอา
เพียงเสียงกระซิบ
ยืนแต่ในบ่อเอาน้องๆดูดิ ไอ้เหี้ยยืนแต่ในป้อมอ่ะไอ้สัตว์เหมือนตาที่แล้วเลยเหมือนกันเปรียบเลย ไอ้เหี้ยเอา ไอ้เหี้ยโง่เสือกอยากเชิญกูไอ้เหี้ยเล่นได้แค่นี้ไอ้ควายกระจอก
เสียงกระซิบ
เหี้ยโคตรกระจอกเลยน้องดูดิเล่นได้แค่นี้เสือกไปอยากเชิญพี่ ไอ้เหี้ย เอาขาบอกเอาไอ้เหี้ยฟิกเกอร์ตีดีเลยอ่ะดูดิ ไอ้เหี้ยฟอร์เรนกระจอกจัดไอ้เหี้ยหัดระดับต่ำจัดเลยเหี้ยฟอร์เรน น้องดูดิ ไอ้เหี้ยโคตรกระจอกอะครับน้อง ฟอร์เรนลาวๆไอ้เหี้ย ยังไง เอายังไงเอายังไงเอา แอคซ่าเหรอซ่าเหรอไอสัตว์ซ่าเหรอ ซ่าเหรอไอควาย เอายังไงเอาเลือดน้อยเราเลือดน้อยกว่านะมันเลยกล้าซ่าไง มันเลยกล้าซ่าไงเลือดเราน้อยกว่าไง
ที่ได้บินนะ
อ่ะเลือดกูน้อยกว่าทำเป็นแอคไอสัตว์ อ่ะ เลือดกูน้อยกว่าทำมันแอคไอเหี้ย เอายังไงเอายังไงเอายังไง เอายังไงเอาเลือดกูเพิ่มมานะกูมีคิวเลือดนะ มีคิวเลือดนะเลือดกูเพิ่มนะ ไอ้โง่ อะ เอ้ยเราออกดูเลือดดีกว่า เดี๋ยวออกดูเลือดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราออกดูเลือดก่อนนะ ชนะแล้วยังไงก็ชนะไอ้เหี้ยเราไม่ต้องคิวกันหรอก เจอโง่ๆเงี้ยไม่ต้องคิวกันหรอกน้องๆมันไม่ได้คิวกันหรอกเว้ย เห็นป่ะบอกแล้วคลิปเนี่ยมันจะนานเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันคอกไงมันยืนแต่ในป้อมไงเพราะตัวพี่มันตีป้อมไม่ได้เว้ย ตัวมันคอกไง มานี่ไอสัตว์มานี่ โอ้ยเฮ้ยน่าจะท่าหนึ่งก่อนแล้วค่อยท่าสอง น่าจะท่าหนึ่งแล้วค่อยท่าสอง ไปพลาดเอาไว้ช็อตนะ พลาดเอาไว้ช็อตนะ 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 พลาดเอาไว้ช็อตนะพลาดเอาไว้ช็อตนะพลาดเอาไว้ช็อตนะ พลาดเอาไว้ช็อตนะ พลาดเอาไว้ช็อตนะไอ้เหี้ยพลาดเอาไว้ช็อตนี้น้องๆพี่พลาดแล้วว่าไอ้เหี้ยกระจอกจัดเลยลำอย่างโง่เลยจริงๆพี่เอาตัวนั้นมาก็ชนะนะพี่เล่นอาดูอินก็ชนะด้วยไอ้เหี้ยลำข้อคอกเนี้ย จริงๆลำข้อคอกนี้พี่เอาอาดูอินมาก็ชนะเว้ย ลำแม่งโคตรคอกเลย ลำแบบพวกระดับต่ำอะครับน้องๆ เออลำแบบพวกระดับต่ำอย่างนี้พี่ไงพี่ก็ชนะเว้ย พี่ไม่ต้องจริงไม่ต้องเอาตัวนี้ไม่ต้องเอาไอ้ล้อเลี้ยวมาก็ชนะเว้ย มันลำข้อเกินอะ มันลำข้อเกินเว้ยน้องๆ เฮ้ย เฮ้ยตายตายตายเหี้ยแพ้เลยไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ยแพ้ป่ะเอ้ยมันยังไม่แพ้เว้ยไม่เป็นไรยังไม่แพ้เราไอ้นี่เกินไปว่ะเราพลาดแล้วเราพลาดเกินไปว่ะ คือเดี๋ยว late game ถ้าใคร skill พลาดก็คือแพ้เลยเว้ยช็อตเนี้ยถ้าใครคือ skill พลาดก็คือแพ้เว้ยเราไม่ต้องรีบ skill นะเรารอมันก่อน รอมัน
รับบทลงโทษของเจ้า
เอายังไงยังไงเหี้ยแรงเหรอแรงเหรอไอสัตว์เหี้ยเฉียวเฉียวกูแรงจัดเลยเฮ้ยเหี้ยแพ้แพ้ช็อตนี้แพ้ แพ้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  แพ้แพ้ไอ้เหี้ยแพ้เลย ไอ้ควายลาวไม่ได้แกไม่ได้เก่งไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วเดี๋ยวต้องรอเหลี่ยมมัน เอ้ยมันไม่จบหรอกเอ้ยมันไม่จบบ้านมันไม่จบบ้านมันไม่จบหรอก มันไม่ได้อยากเล่นจบเว้ยไอ้สัตว์ มัน late game เว้ยน้องๆไอ้เหี้ยเราสู้ไม่ได้เลยเว้ย ไอ้เหี้ยตัวเห็นปะตัวมันชนะทางพี่นะตัวมัน late game เราสู้มันไม่ได้นะ ตัวมันเก่งกว่านะครับน้องๆไอ้เหี้ยคลิปนี้มันก็นานแหละไอ้เหี้ยมันนานเลย คือถ้ามันเล่นอย่างเงี้ยคลิปนี้มันนานเว้ยแล้วตัวพี่มันตีป้อมไม่ได้ตัวมันตีป้อมได้เว้ย ไอ้สัตว์ แอคเหี้ยอะไรอะ เหี้ยตัวเก่งกว่าแอคไอ้เหี้ยยืนจะได้ป้อมไอ้ควาย มาดิบวกดิ มาบวกดิไอ้เหี้ยโง่ ท่าหนึ่งใส่มันอย่างเดียวท่าหนึ่งใส่มันอย่างเดียวท่าหนึ่งใส่มันอย่างเดียว ท่าหนึ่งใส่มันอย่างเดียว คือเราเหี้ยเอ้ยเอ้า ข่วยเหี้ยตายเลยท่าสองพลาดแล้ว ท่าสองพลาดเว้ยโอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกมแหลกด้วย ไอ้เหี้ยตายตายตายไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยมันแรงจังวะไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยตัวมันอะไอ้เหี้ยขนาดมีของครบแล้วด้วยไอ้เหี้ยตัวพี่มันสู้มันไม่ได้เฉยเลยวะเราต้องออกอะไรสักชิ้นหนึ่งวะ ออกของกันสักชิ้นหนึ่งเหรอ เหี้ยเราออกของกันสักชิ้นหนึ่งเหรอวะไอ้เหี้ยตัวมันแรงจัดเลยเว้ย ออกสะท้อนเหรอเอ้ยเราออกสะท้อนได้ดีกว่าเราออกสะท้อนดีกว่าชิ้นหนึ่งอะเอาชิ้นหนึ่งเราออกสะท้อนดีกว่า